สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ นักเรียนสบายดีกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่อง แหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้านะคะ ซึ่งจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถระบุแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้ค่ะ แหล่งพลังงานนะคะที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า สามารถจำแนกได้เป็น2ประเภทนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เราก็จะเรียนประเภทแรกกันก่อนนะคะ ประเภทแรกนั่นก็คือแหล่งพลังงานที่มีจำกัดค่ะ แหล่งพลังงานที่มีจำกัดคืออะไร ก็คือแหล่งพลังงานจากซากดึกดำบรรพ์ที่ใช้แล้วหมดไปค่ะ หรือเมื่อนำมาใช้แล้วไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นถ่านหิน น้ำมัน แก๊สธรรมชาตินะคะ จากในภาพนะคะ ถ่านหินนะคะ เป็นแร่เชื้อเพลิงที่เกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์นะคะ เป็นเวลานานหลายล้านปีค่ะ เราก็เลยเรียกว่าซากดึกดำบรรพ์นะคะ การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ก็คือการนำถ่านไปเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำนะคะ เพื่อให้ได้ไอน้ำไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ หรือว่าไดนาโมนั่นเองนะคะ ทำให้ผลิตไฟฟ้าได้ถ่านหินที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในประเทศไทยนะคะ ก็คือถ่านหินลิกไนต์ ซึ่งจะพบมากที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ และอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะคะ ทางภาคใต้นี่เองนะคะ ส่วนข้อเสียของการผลิตนะคะ ก็คือการเผาไหม้ของถ่านหินทำให้เกิดสารพิษบางชนิด ปนในอากาศและก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะมีการติดตั้งอุปกรณ์ดักจับสารพิษที่โรงงานไฟฟ้า จึงทำให้ปริมาณของสารพิษลดลงนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ขั้นตอนในการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนะคะ ขั้นที่ 1 นักเรียนดูในภาพตามไปด้วยนะคะ ตามหมายเลขนะคะ 1. นำถ่านหินไปเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำค่ะ หมายเลข 2 ไอน้ำที่ได้จากการต้มน้ำนะคะ ไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ และหมายเลข 3 เครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็จะผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ออกมาส่งนะคะ ออกมาส่งออกไปยังเสาไฟค่ะ และหมายเลข 4 ก็ส่งเข้าสู่ชุมชนและก็โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนั่นเองนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนในการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำมันและก็แก๊สธรรมชาตินะคะ เป็นเชื้อเพลิงที่ได้จากการขุดเจาะในชั้นใต้ดินหรือใต้มหาสมุทรค่ะ ซึ่งเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์เป็นเวลานานหลายล้านปีเช่นเดียวกันนะคะ พบมากในบริเวณประเทศไทย ขอโทษค่ะ พบมากในบริเวณประเทศในกลุ่มตะวันออกกลางนะคะ อย่างเช่น อิรัก อิหร่าน ซาอุดีอาระเบีย แหล่งแก๊สธรรมชาติที่พบในประเทศไทยของเรานะคะ ก็คือบริเวณอ่าวไทย ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัดนะคะ จึงต้องนำเข้าแก๊สธรรมชาติจากต่างประเทศค่ะ ข้อเสียนะคะก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้แก๊สธรรมชาติ และน้ำมันเป็นเชื้อเพลิง จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะ จากราคาแก๊สขึ้นอยู่ราคาน้ำมันซึ่งแปรผันตามไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนนะคะ ในการผลิตนะคะ น้ำมันและก็แก๊สธรรมชาตินะคะ กระบวนการมีดังนี้นะคะ 1นะคะ ดูตามไปด้วย อากาศเข้าไปในเครื่องอัดอากาศ ส่วนหมายเลข 2นะคะ นักเรียนดูภาพตามไปด้วยนะ เกิดการเผาไหม้ของส่วนผสมระหว่างแก๊สธรรมชาติหรือน้ำมันดีเซลค่ะ และหมายเลข 3 ทำให้เกิดความดันสูงจากเครื่องดันอากาศในห้องเผาไหม้นะคะ และหมายเลข 4 เกิดเป็นไอร้อนมีความดันแล้วก็มีอุณหภูมิสูง ไปขับดันใบกังหันนะคะ และก็เพลาของกังหันนะคะ ขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ นี่ก็คือกระบวนการนะคะในการผลิตไฟฟ้าด้วยน้ำมันและก็แก๊สธรรมชาตินะคะ ค่ะนี่คือภาพนะคะ จะเห็นว่ามี จากภาพนะคะจะมีถ่านหินแล้วก็แก๊ส จากการเผาไหม้ นั่นคือหัวเผานะคะ หม้อผลิตไอน้ำนะคะ แล้วก็น้ำกังหัน น้ำทิ้งหลังบำบัดนะคะ แล้วก็เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ก็จะส่งเข้าเสากระแสไฟเข้า เสาส่งกระแสไฟฟ้านะคะ สู่ชุมชน แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการผลิต กระแสไฟฟ้า จากแหล่งพลังงานที่มีจำกัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินหรือว่าน้ำมันแล้วก็แก๊สธรรมชาตินะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีการบ้านค่ะ คุณครูนักเรียนกลับไปอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ เตรียมตัวสอบกลางภาคด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ